มีผู้ใช้บริการสอบถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับ ว่าต้องการใช้คอมพิวเตอร์ที่อยู่บริเวณชั้น 3 เนี่ยต้องทำยังไงนะครับ มุมนี้นะครับเป็นสำหรับโซนสำหรับการจองเท่านั้นนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องสแกน QR code จองนะครับ จากนั้นนะครับให้เลือกที่สำนักวิทยบริการอาคาร A นะครับ เลื่อนลงมานิดนึงนะครับ จะเจอให้เลือกจองคอมพิวเตอร์ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็เลือกคอมพิวเตอร์ที่เราต้องการใช้นะครับ ดูเวลาช่วงเวลาด้วยนะครับ ว่าอยากได้ช่วงกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ จองได้สูงสุด 3 ชั่วโมงต่อวันนะครับ อันนี้ก็ใส่เลขสมาชิกเข้าไปนะครับ แล้วก็กดตรวจสอบครับ แล้วก็สังเกตสิทธิ์การใช้นะครับ ถ้าเหลือ 1 สิทธิ์ก็คือ 1 ชั่วโมงนะครับ จากนั้นก็เลือกเวลาที่ต้องการใช้กดบันทึกครับ จากนั้นระบบก็จะตรวจสอบถ้าขึ้นแบบนี้ก็คือได้แล้วนะครับ ช่องสีเขียวก็คือจองได้แล้วนะครับ เมื่อกดดูนะครับก็จะเป็นชื่อที่จองนะครับ อันนี้ก็คือสามารถเข้าไปใช้ได้เลย โดยที่ใครก็ไม่สามารถที่จะมาจองซ้ำเราได้นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปหน้า ผมจะพาไปดูบริการอะไร อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ